ค่ะ
อ่าครูกดเวลาแล้วครับลูก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะต้องมองทั้งสองจุดนะคะ มองไปที่อัฒจันทร์ของสีแดงด้วยนะคะ มีการแปรมือด้วยนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ลงสนามเชียร์สามสี่ ลงสนามลงสนามลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใครเอาสีแดงมาชิงชัยไม่มีใครหาสู้เรามาเชียร์เป็นแรงช่วยด้วยใจของพวกของสีแดงจะได้ครองความเป็นหนึ่งเหนือให้ความเป็นหนึ่งเหนือให้ความเป็นหนึ่งเหนือให้ สามสี่ เราโชคดีแค่ไหนในวันนี้ ที่ยังมีแผ่นดินถิ่นอาศัย มีความงามแห่งผู้อยู่อย่างไทย และกษัตริย์หัวใจประชาชน สามสี่ สี่รัว
สวยงามมากจริงๆนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้ขนลุกเลยนะคะ
ลมจะแรงเพียงใด ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริดลงยังคงยืนได้ รากที่หยั่งลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนื่นเงา เพราะเรา มีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแล ต้นไทย ให้มัน ยืนยง คุณพระช่วยทำรงราก
พวกเรากองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์คณะสีแดง ขอนำเสนอบทเพลงประจำสถาบัน มาร์ชหนองม่วงวิทยา สามสี่ หนองม่วงวิทยาเรากล้าแกร่ง เข้มแข็งเชี่ยวชาญการศึกษา เกียรติวินัยเรามีมีนานมา การกีฬาเด่นล้ำงามทันลาย หนองม่วงวิทยาเรากล้าสู้ เด่นรู้เก่งกว่าใครทั้งหลายเรื่องการเรียนไม่เป็นสองไม่รองใคร แสนภูมิใจเดินมงเหลืองเรื่องระบือ เรายอมรับในศักดิ์ศรี ปัญญาดีมีวินัยใจซื่อ อุดมการณ์สรรสร้างสังคมลือ ความร่วมมือสามัคคีมีชั่วการ หนองม่วงวิทยาก้าวหน้าเถิด ศิษย์จะเทิดทูนรักสมัครสมานก่อกำดีให้ชื่อคำก้องกังวาน เพื่อแทนคุณครูอาจารย์ผู้เมตตา เรายอมรับในศักดิ์ศรี ปัญญาดีมีวินัยใจซื่อ อุดมการณ์สรรสร้างสังคมลือ ความร่วมมือสามัคคีมีชั่วการ หนองม่วงวิทยาก้าวหน้าเถิด ศิษย์จะเทิดทูนรักสมัครสมานก่อกำดีให้ชื่อคำก้องกังวาน เพื่อแทนคุณครูอาจารย์ สามสี่ สองสามสี่ไอ้ความตายชายนาลีหนีไม่พ้น ถึงมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงจะรักก็ต้องล้างทางชีวิต ไม่วันนี้ก็วันหน้า
มาแล้วนะคะมาแล้วนะคะ <laughs> ชี้หน้าครูทำไมอะ เปล่านะคะเปล่า บรรยากาศได้มากเลยนะคะ ออกออกมาแล้วนะคะ ยมบาลท้าวสุวรรณสุวรรณนะคะ
ปิดปิดหน้าด้วยอายกลัวใครจำมึงไม่ได้เหรอ
ไม่มีใครจำได้เลยนะคะ
ครับ
ว่าเป็นไอเอก
อ้าว
ชี้มาทางนี้หมายความว่าไง
เฮียหลบไม่ทันเลยกู รอเล่นนะลูกตามสบายลูก
ไม่มีผลต่อคะแนนนะคะ
ไอ้วันหลังไปนรกกันดีกว่าวะนรกแม่งอ้วนทุกตัวเลยนะ ใครเขาผอมอ่ะ อ้าวทุกสีปรบมือลูกขอบคุณ
ขอเสียงปรบมือให้สีแดงนะคะ
ใกล้กันอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้โหสุดยอดครับ
ถ้าใครไม่ได้ชมภาพตัวนี้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ทางโรงเรียนเราได้ทำการบันทึกภาพไว้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากชมนะคะ มาติดต่อซื้อได้นะคะ ที่คุณครูกัญญารัตน์นะคะ ไม่ได้ให้ชมฟรี พูดเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการ
Here we go.